สวัสดีค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับศูนย์ประกาศกับนักศึกษาที่ราชภัฏเชียงใหม่นะคะ ก็เรามีโอกาสรับใช้ประกาศนะกับนักเรียนนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เป็นเวลาหลายปีที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมานี้ เรามีโอกาสเปิดศูนย์ประกาศให้นักเรียนนักศึกษานะมีโอกาสเข้ามาพัก แล้วก็ช่วงเวลาพักก็มีโอกาสฝึกฝนนะคะชีวิตของเขาในการรับใช้พระเจ้าด้วยนะคะ ก็ศูนย์ประกาศที่ราชภัฏเชียงใหม่ เรามีโอกาสประกาศกับนักเรียนนักศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏนั้น ปกติแล้วเราจะประกาศทุกวันศุกร์แล้วก็มีโอกาสเข้าไปหานักเรียนนักศึกษา มีโอกาสแบ่งปันพระพรของพระเจ้า มีโอกาสแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของพระเยซูคริสต์นะคะ ให้กับน้องๆนักศึกษามีโอกาสได้รับฟังแล้วก็มีโอกาสได้รู้ถึงข่าวประเสริฐที่แท้จริงนะคะ ก็น้องๆนักศึกษารุ่นพี่หลายคนก็มีใจนะคะร่วมประกาศด้วยกัน แล้วก็เมื่อเราลงพื้นที่ในมหาวิทยาลัย เราประกาศกับนักเรียนนักศึกษาก็มีหลายคนนะคะที่มารู้จักกับพระเจ้า แล้วก็นักศึกษาหลายคนนะคะก็ชีวิตได้รับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ศูนย์ประกาศกับนักศึกษานะคะราชภัฏไม่เพียงแต่เราเข้าไปประกาศในมหาวิทยาลัยเท่านั้น แต่ว่าเรามีกิจกรรมนะคะ ก็ทุกอาทิตย์เราจะมีโอกาสเรียนนะคะพระคัมภีร์เป็นภาษาอังกฤษโดยผ่านมิชชันนารีนะคะ แล้วก็มีโอกาสในการทำกิจกรรมกับนักศึกษานะไม่ว่าจะเป็นวันเกิด ไม่ว่าจะเป็นงานพิเศษ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นวันคริสต์มาสหรือวันพิเศษอื่นๆนะคะ เรามีโอกาสเชิญนักศึกษามา แล้วก็มีโอกาสประกาศกับนักศึกษา แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าเมื่อ1 ปีที่ผ่านมานี้นะคะ ก็มีนักศึกษาหลายคนมาเชื่อพระเจ้า แล้วก็มีนักศึกษาหลายคนก็ตัดสินใจรับบัพติศมาเรียบร้อยแล้วด้วย ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็ใช่แล้วประกาศกับนักศึกษาไม่เพียงแต่ให้เขามีโอกาสได้รับการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีประสบการณ์กับพระเจ้าอย่างเดียวเท่านั้น แต่เขาจะมีโอกาสได้รับความรอด แล้วก็เมื่อเขากลับบ้านหรือว่าเมื่อเขาไปทำงานเขาจะมีโอกาสเป็นพระพรนะคะให้กับ ที่ทำงานหรือให้กับครอบครัวมีโอกาสรู้จักกับพระเจ้าด้วยนะคะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ เรายังมีกิจกรรมนะคะ เพื่อเสริมสร้างให้น้องๆนะ เมื่อเชื่อพระเจ้าแล้วให้มีโอกาสรับใช้พระเจ้าด้วยนะคะ โดยผ่านการแสดงก็ตาม หรือว่าโดยผ่านกิจกรรมนะคะ ออกค่ายทริปนะคะ บนดอย เพื่อที่จะให้เขามีประสบการณ์กับพระเจ้ามากขึ้น แล้วก็มีโอกาสรับใช้กับพระเจ้ามากขึ้น ร่วมรับใช้กับคริสตจักรมากยิ่งขึ้น ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ สิ่งนี้ทำให้เห็นว่าการประกาศในมหาวิทยาลัย หรือการประกาศกับนักเรียนนักศึกษาสำคัญมาก แล้วก็อยากจะหนุนใจน้องๆนะคะ มีโอกาสใช้ชีวิตนะคะ ประกาศให้กับเพื่อนๆของตัวเองในมหาวิทยาลัยช่วงเวลาที่กำลังเรียนอยู่นะ มีโอกาสเชิญเพื่อนๆมารู้จักกับพระเจ้า มีโอกาสประกาศให้กับนักศึกษาทุกคนนะคะ มารู้จักกับพระเจ้า เพราะเป็นโอกาสที่ดีมากนะ ช่วงเวลาที่เรียนนะ มีโอกาสประกาศ แล้วก็มีโอกาสเป็นพระพรให้กับเพื่อนของเรานะคะ แล้วก็เชื่อว่าศูนย์ประกาศจะเป็นพระพรให้กับน้องๆ แล้วก็หวังว่าการประกาศจะมีประโยชน์ที่จะนำจิตวิญญาณของนักศึกษาทุกคนมารู้จักกับพระเจ้า แล้วก็เสริมสร้างให้เขาเติบโต แล้วก็รับใช้พระเจ้าต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ